สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวใต้สายเที่ยวนะคะเอ่อนี่สาวใต้ก็พาน้องๆนะคะ ไปเที่ยวกันนะคะใต้ลงใต้รูปกันเสร็จแล้วนะคะ ก็พาน้องๆไปกินข้าวนะคะ ทุกคนนะคะ ไปจ้าไปกินข้าวกับสาวใต้สายเที่ยวกับน้องสุภาชาแนล แล้วก็คุณแม่ลูกสี่พรแสวงด้วยนะจ๊ะ ไปจ้าไปจ้ามามามาไปกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนนะคะ ตามสาวใต้มาเลยจ้า
แล้วน้องสุภา
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
เขาบอก
เขาบอกให้เอาสายอันนี้ออก
แนะนำตัวนะคะแม่ลูกสี่ พรแสวงสร้างเองได้
จ้า จ้าสาวใต้สายเที่ยวค่ะ
สุภา Channel ค่ะ
จ้า
อันนี้เพื่อนสาวสุภาค่ะ
อ่าเพื่อนสาวสุภาแล้วก็มี
กินข้าวด้วยกันค่ะ
มาจ้ามานำ
มีน้องพรน้องพรไม่แนะนำตัวนิดนึงหน้าตา
อ่า
น้องพรน้องพร
เป็นยังไง อ่า
น้องพรอยู่นี
สวัสดีค่ะอันนี้น้องพ่รเพื่อนสุภานะคะ
จ้าเพื่อนพอดีน้องๆเข้ามาจากสกลนครน้องสุภาแล้วก็มาเราเราเป็นเจ้าของบ้านน้องสาวใต้สายเที่ยวก็พากันมากินวันนี้มีหลากหลายมากินข้าวด้วยกันนะจ้าน้องสาวใต้ชวนแล้วนะ
อ่า เราก็เลย จ้า
ชิมชิมค่ะชิม
เดี๋ยวเราไปชิม
มีเมี่ยงปลาเผาค่ะทุกคนมาจ้ามาจ้า
ตำยอดเท้าเพิ่งจะเคยได้กินนะคะชิม
ตำยอดมะพร้าวอร่อยอร่อย
เขาสั่งข้าวเหนียวมาสองสอบใช่ไหม
นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวมาสองสอบค่ะ
กระสอบหนึ่ง
สองหนึ่ง ข้าวเหนียวที่นี่ไม่มีไม่มีกล่องข้าวนะคะมันมีกระสอบนะคะ
เอาไปเลย
ปลาค่ะปลา
เอาเลย แล้วก็ข้างนี้เหรอ
อร่อยไหม
ค่ะ
น้องทุกคน
อืม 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 ยกมือเลยนะคะ
จ้าเอาเต็มที่ไปเลยค่ะ
อันนี้ก็อ่านนะ
เออเส้นหมี่อร่อยกว่าไหม
อ่ะยกไปที่น้องน้องพรหน่อยส้มตำแซ่บแซ่บ
อ๋อถึงขาไปนั่นแหละค่ะ
แซ่บดีๆเด้
เดี๋ยวทำมือยาวๆเอา
ใบมะกรูด
กรอบกรอบไหม
กรอบค่ะ
อืมอร่อยถ้ากรอบกรอบ
อันนี้ก็กินได้ใช่ไหมนี่หรือว่ามันประดับเฉยๆ
ดอกดอกไม้เนี่ยนะ
กินได้ไหม
กินได้ไหม
ไม่รู้อยากกินก็ไปเลย
มันไม่ใช่ไหมอ่ะ
<laughs> ประดับไม่สวยใช่ไหม
พี่ยังไม่เคยกิน จริงไม่ควรกินดอกไม้
ไม่เข้าประดับ
แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะ
อ๋อดอกเบญจมาศ
มันก็มาก
ไม่กิน
ถ้าเป็นถ้าเป็นใบ อะไรนะ ดอกบัวนะ
ดอกบัวกินได้
ดอกบัวกินได้
อืม วันนี้กินของสูงนะคะ
ยอดมะพร้าว
มะพร้าว
กินยอดเลยนะคะวันนี้น่ะ อาหารชั้นสูงนะเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปทำที่บ้าน
มือรันที่ตัดต้นมะพร้าวอะ ยอดมันใหญ่ใหญ่ สรุปว่าให้เขาไปหมดแล้ว
พี่เห็น
ใช่
พี่เห็นในนั้นน่ะ กระดานแกตำงูเขียว
อืม
พี่ยังไม่เคยกินมันเป็นยังไง
อะไรนะ
อ๋องูเขียวที่เขาเข้ามา ใช่ไหม งูเขียวของจริง
เดี๋ยวอะไรของแก
ผักงูเขียวนะใช่ไหม
อะไร อ๋อใส่ใส่
กันลมเขา
อืมอร่อยไม่เคยกินสดนะ
ใช่ไหม กรอบๆเนาะ
จริงๆไม่เคยกินสดเลย
ต้องแช่เย็นๆมันถึงจะกรอบ
เออ
ได้ดีนะแช่น้ำแข็งนะไม่ใช่แช่ตู้เย็นแช่น้ำแข็ง
อะไร
ยอดมะพร้าว
ก็เรียกว่าน็อกไว้
เพื่อเสือเสือพัดลมน้องจะ เอาพัดลม เนี่ยน่าจะได้แล้วค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์จะหล่น ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะอ่าเสียบพัดลมได้เลยเออขอบคุณมากโอ้ได้พอดีเลย
อืม ที่หนึ่งร้านไหนเขาก็ทำอร่อยนะ
อืม
อย่างปลาแบบกินร้านไหนก็อร่อย
อืม ถ้าปลาสดนะ
น้ำพรจริงค่ะ อร่อยจริงเนี่ย
ค่ะ
มันมันเป็นรสชาติแบบบ้านเราอ่ะ
น้ำพร เป็นคนยโส
อืมมันก็ใกล้กันเลย
อืม
เราต้องเดินเป็นคนยโสใกล้กันอุบล
จริงๆหนูเป็นคนยโส ยโสแต่ไม่ได้โอหังนะคะ
แต่ว่าย้ายชาติมาอยู่สกลนคร
แต่ว่าหนูก็มาอยู่สกลได้ มาอยู่สกลตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
โอ้นานนะ
กี่ปีแล้วอะ
ทำไมถึงมีมีมีการย้ายเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไร
สามหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหก สามสิบปี
สามสิบกว่าสาม
ต้องย้าย
ก็คือไปทำมาหากิน
ห้า สามสิบ
อยู่เมืองสกลเขาทำมาหากินคล่อง
ค้าขาย
กะว่าจะไปค้าขายสักปีสองปีพอสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วกลับมาอยู่บ้านสรุปว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อยู่อยู่โน่นเลย
แล้วก็
ยาว
เขาก็เลยย้ายมาเป็นครอบครัวยาก
เออ แล้วก็ย้ายไปอยู่โน่นกันหมดทุกคนทุกคนเลยเดี๋ยวนี้นะ
ขายที่ขายทาง
ที่ยโสไม่เหลืออะไรแล้วที่ทางก็ขายหมดแล้ว
ขายที่ขายทางมาซื้อบ้านใหม่อยู่สกลเดี๋ยวนี้มีบ้านแค่สามสี่วันแล้ว
อืม
โอ้โหบอกเป็นตะรวยเนาะ
อืมมันไม่ตาย
กันเป็น โอ้ ชื่อ เหมือนพี่เอ็นเหรอ มาอยู่ทางนี้ก็ ให้จะขายได้ทางนู้นทางนู้น เพราะไม่ค่อยได้ไป
มันดูแลยากเพราะมันหลายที่ แล้วเราก็เริ่มไปมาลำบากแล้วเนาะ
อืมอืม
มันดูแลไม่ได้ไงมันเสียดาย
นี่ยังมีที่ดินที่ดอนอยู่นี่ แต่พ่อแม่ยังอยู่ไหม
แล้วลูกเราก็ไม่ได้ว่าไปอยู่ไง
จ้าทุกคนสาวใต้ก็ขอตัวกินข้าวเสร็จก่อนนะคะ ทุกคนนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวใต้สายเที่ยวและน้องสุภาชาแนลและคุณแม่ลูกซี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเลยว่าสาวใต้จีพาน้องสุภากับเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ